FC ลุงหลาพาแซบสองสวัสดีครับผม love สี่ love สี่ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะได้ครึ่งทางแล้วค่ะคำหลาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ส่งงานได้ครึ่งทางแล้ว วันนี้แดดแรงมากซักผ้าตาก เดี๋ยวให้ผ่านพ้นไปได้สัก1 ชั่วโมงก็โอเคค่ะ FC ลุงหลาพาแซบทักทายบัวเงิน บัวเงินคนโบราณ คิ้วเพชรน้องคิ้วเพชรขอตัวแล้วค่ะ น้องคิ้วเพชรขอตัว ส้มตำ30 บาทคำหลาดูได้เยอะมาก กินไม่หมดอ่ะกินไปครึ่งหนึ่ง กินไปได้ครึ่งหนึ่งปูปลาร้าใส่ครบเลยค่ะปูปลาร้า มีข้าวเหนียวมีน้ำตก พี่สะใภ้ทำขายหน้าปากซอย วันนี้แดดแรงมากข้างนอกแดดแรงมาก ถ้าออกไปไลฟ์สดข้างนอกก็คือเครื่องร้อน เครื่องร้อนไม่ไหวอยู่ข้างในยังมีพัดลมเป่าได้ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วเนาะเพราะว่าดูจาก ท้องฟ้าแบบว่าสูงลิบลิ่ว ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ถ่ายภาพนิ่งลงไปเยอะเลยค่ะ คนโบราณบัวเงินบัวเงิน love love ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ฟ้าสูงลิ่วเลยแล้วก็นกก็บินสูงด้วย ฝนน่าจะเริ่มทิ้งช่วง วันนี้น้องเต้าหู้น้องชาบูยังไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ นะคะ เปิดประตูแง้มๆไว้ให้ค่ะ เปิดประตูแง้มๆไว้ให้ ถ้ามีแมวจัมโบ้หรือว่า น้องหมาตัวใหญ่ๆวิ่งไล่กวดเขาก็จะได้เข้าบ้านได้ทันที ออกไปดูเห็นเขานอนเล่นอยู่หน้าบ้านนอนเล่นตรงกระถางต้นไม้ เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสียงกระดิ่ง